สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ ได้มาเฮือนคุณยายฝันแม่นเด้อค่ะ คุณยายว่าไปถ่ายเอาแหน่นกเขามันออกลูกว่าซั่น งามงามจ้ะ เอฟ ซี อุดมสมบูรณ์จ้ะเฮือนยาย เด้อแม่พิมพ์กับ พ่ออุทิศมาเที่ยวหาคุณยายเด้อมาขอโชคขอลาภคุณยายอีกให้สุขๆมันๆเด้อจ้ะงวดนี้หนึ่งมีนาคมหกห้าจ้ะ นะงามงามจ้ะ เอฟ ซี คุณยายเป็นคนใจบุญเนาะค่ะเนาะ อีหยังก็มาอยู่อยู่นี่เบิด นกก็มาอยู่บ่มีผู้ใดมารังแกว่าซั่น จ้ะพอติดก็แม่พิมพ์ก็มาเยี่ยมคุณยายมาชื่นชม แสดงความยินดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพาเขาไปหาคุณยายด้วยค่ะ อุดมสมบูรณ์จ้ะ คุณยาย อยู่ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะบรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้ะ เอฟ ซี มื้อนี้ จนหนาวพุ่นละ เฮือนคุณยายยังอยู่นอกทงคือกันจ้ะ ซ้ำกันก็เฮือนพ่อที่ก็แม่พิมพ์นี่ล่ะ บ่อยู่บ่เศร้าปลูกผักปลูกหยังไว้ อุดมสมบูรณ์ ดูสองตายายจ้ะ นี่ก็เฮือนเวลาลูกเขย อยู่ต่างประเทศมาก็จะพากันมาพักอยู่นี่ล่ะจ้ะ เฮือนรับรองเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณยายก็อยู่เฮือนหลังใหญ่พุ่นล่ะจ้ะกับคุณตา ลูกกระมุนหลายขนาดจ้ะ คลองอ้อมเฮือนเลยจ้ะ อ้อมหน้า นี่ละมีเตา น้ำโชคเตางับเตาหยังคุณยายมาปล่อยไว้จ้ะมีแต่สิ่งดีๆมาปล่อยไว้อยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ โชคลาภกับเขามาตลอดจ้ะ เด้อคุณยาย ยายมาเก็บบักอือฝากพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ <laughs> นี่เด้อจ้ะคุณตาคุณยายเพิ่นก็เลี้ยงปลา ในกระชังเพิ่น
นี่ให้เฮาก็เลี้ยงก็อีพออยู่
เนี่ยตายอยู่ให้
เพราะว่าเฮียนโตอยู่เฮามาตึกป่าอยู่นี่นะ นี่นี่อยู่หม่องอยู่หม่องต้นไม้นี่ล่ะนี่ ผู้สาละบักขามละต้น
อุทิศขนาดนี้ละมันบ่อยาก
โอ้เสียอยู่ขอเสียอยู่อีแม่ มีอยู่
<laughs>
จักมีบ่มีเฮาบ่ได้เข้ามานี่เทื่อนี่
เตี้ย แต่โดดๆกูเตี้ย
พอเทศ
จ้ะ
มื้อนี้มาอันบุกหาคุณยายอันฝันแม่นเลยบ่จ้า
หาผู้ฝันแม่นผู้อัน ผู้บอกเลขหมู่ถือกนี่แล้ว
นั่นแม่นจ้ะ
ฝันคักฝันแน่
อืม ฝันได้จัน
ตัวเดียวเตี้ย
อืม
เออ
โตเดียวเลยเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ด
โอ
ฝันเห็นพญานาค
้ย
ซื้อในเด้ออันเจ็ดเจ็ดเก้าโอ้เก้าเจ็ดเจ็ดละบานเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อพัน
แค่นี้ล่ะเอออีแม่คนจุ่มสิซื้อ
จ้าซื้ออยู่แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ที่ละเขาอั้น
เอามาตัวใดก็อันเตี้ย
ได้ย่าอย่าฝันไว้หลายเด้อมันอั้นไว้โพด
อันว่าตัวใด
เอาไปพัดบ่ได้ฉีดยาดอก
คุณน่ะย่ายเอาให้
จากหยังเอาคนให้ลูกให้เต้าคนให้คนให้ เดี๋ยวมาหา
ทั่วละเก็บให้อันเมื่อวานเก็บอันนี้
กันแม่นอันพออุทิศมาน้ำมื้อนั้นก็สิอันคักแน่เด้เนาะมื้อนั้นเฮามาสองคนมาหาคุณยาย
โอ้ย เอายานได้แล้วหันุทิศมาน้ำมือนั่น
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อจ้ะอีกช่องก็ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชค มื้อนี้พามา หาคุณยายเนาะค่ะเนาะ ว่าคุณยายฝันยังเนาะสั่น มาเยี่ยมคุณยายจ้ะมาชื่นชมยินดี คุณยายผู้ฝันแม่น ผู้มีบุญจ้ะ มาชมบรรยากาศ หนาวมากเลยจ้ะบ้านเฮามือนี่ ลมเบิดคืนเลยจ้ะ เอฟ ซี ทั้งฝนตก ทั้งลม
มากก็พักไทยอ่ะตัว มึงดู เอาอยู่บ่เฮ้ย
นี่เด้อ ฮะ
เอาพักกิเล็กบ่เขาสิเก็บให้
<laughs> เก็บแม่ นี่เด้อเพื่อนเอ้ยมาเอาผักขี้เหล็กไปแกงเด้อจ้ะ
เดี๋ยวเขาสิเก็บให้ตัว
แม่กองเอ้ยอยู่เมืองนอกนี่บักขามจ้ะ บักขามไปกินกระเจียวปลาแดก เอฟ ซี แม่พิมพ์อยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกเมืองนา เด้อ จ้ะ ส่วนแม่พิมพ์กำลังจะเก็บให้เด้อผักขี้เหล็ก
ได้อยู่ตัวเสียง
<laughs> ฝนตกมือเดียวจังอีหยังแตกออก <laughs> เอ้ยนี่ละจ้ะบรรยากาศบ้านหน้าเฮาเนาะจ้ะเนาะ มีความสุขตามธรรมชาติจ้ะ กินอยู่พอเพียง เพิ่นน่ะแม่น้องปุ๋ยเพิ่นเห็นอันของดีละ เอฟ ซี เอ้ย เพิ่นเห็นแล้วของธรรมชาติเพิ่นเดี๋ยวมื้อหน้าเพิ่นสิพามาจัดการเพิ่นว่า
มันแซงแล้วนี่นะ
<laughs>
มันแซงคักๆเหรอเว้ย
มันแซงเด้อจ้ะ เอฟ ซี
โอ้ยมันแซงคักๆเหรอนี่
เดี๋ยวเพิ่นสิพาแม่พิมพ์มากลเพิ่นว่า
นั่นนั่นนั่น มันแซงเลยเดี๋ยวมาคนเลย
เอาพอของดีแล้ว <laughs> นี่เด้อสาคุณยายเฮาเด้อค่ะคุณยายฝันแม่นเด้อเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังอยู่นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวสงกรานต์เพิ่นว่าสิพามา สังสรรค์กันอยู่นี่ละ เผาปลากินว่าซั่นลูกเขยมาแต่ตัง แดนก่อนว่าซั่น สิพา เอฟ ซี มาเที่ยว
คนคนบอกขึ้นติ
นี่เด้อจ้ะพอเฮาบอกศูนย์เก้าหกมื้อนั่นมันออกศูนย์เก้าเจ็ดข้างหน้าพุ่นนะ
เพิ่นก็บอกถือปานนั้น
เอ
คัก
อคักแน่จ้ะ พอของดีแล้วอยู่ปลายหน้า คุณยายเฮา คุณพ่อเพิ่นอันฝันดีละแม่เนาะจ้ะ ของดีอยู่ปลายให้ปลายหน้าก็มี
นั่งจับ
คุณอภัยอันพอเฮาคือเป็นล่ำเหี่ยวดีแท้ ภัยคุณยาย
นี่ก็ถามพันปียังไง ต้นขามพันปี
นี่เด้อค่ะต้นบักขามพันปี บักขามต้นนี้
อ่าที่แรกว่าสิมาเฮ็ดเฮียนนี่ล่ะยายเฒ่า
ขามต้นนี้
ว่ามันเฮ็ดไว้ก็สิ
มีโชคมีลาภตลอดคือกันเนาะแต่มันเป็น
เอาดินมาถมดินี่เฮ้ย
บ่
เออขุดสา
อืม
เอาดินอยู่กลางนี่นะ
ตั้งแต่อันเกิดมาก็เห็นแล้วบักขามต้นนี้เนาะ
ป๊าดมันโดกคักแน่แท้
ดกเป็นปั่นเป็นปั่นอยู่พุ่น
ป๊าดบักขามต้นนี่ปีนี้มาโดกคักแท้เฮ้ย แต่กี้มาขึ้นบักขามต้นใหญ่มากก็เห็นรถแต่พอแต่แม่ก็ได้
นี่เด้แม่น้องปุ๋ยพามา
เพิ่นเห็นรถนี่ จักว่าจักปีแล้ว
ตั้งแต่เขาเป็นเด็กหน่อยเนาะมาเลี้ยงควายเนาะจ้ะเนาะ
ยายว่าใหญ่มากเพิ่นเห็นรถต้นบักขามต้น
อืมเหมือนแต่ เอฟ ซีต้นใหญ่คักเลยจ้ะ
อืม มันโดน
อยู่ปลายหน้าคุณยายฟันแม่น
มันโดนแห้ง จังว่าเขาเจ้าบ่กล้าตัดกล้าหยัง
ก็เจ้าบกล้าตัดเนาะจ้ะเนาะ
อืมใหญ่มากก็เห็นเลยจังว่า
โอ้ย พอเฮาว่าอันมาขอโชคก็เคยได้อยู่พอเฮาว่าต้นบักขามใหญ่บักขามยักษ์ มื้อนี้ลูกหลานมาเด้อพอ ปู่ย่าตายายอยู่ทงอยู่ทาก็ได้ มาบ้านคุณยายฝันแม่นนี่ล่ะจ้ะ ได้ย่างมาหา อยู่เฮาให้ไปหน้าจ้ะ เอา
เวลาเพิ่นอุทิศก็บ่เอาอัน
เอาคือเห็นเลขแม่เฮา
เห็นแล้วบ่
แม่น้องปุย
เห็นแล้วบ่เฮ้ย
นี่เด้ นี่เด้เอา เอฟ ซี เห็นนำกันบ่ เป็นตัวใดนี่แม่น้องปุย ฮะ ต้นมะขามพันปีเด้อจ้ะนี่
ตาไผตามันเด้อ
นี่จ้ะ
เออ
อืมบาทนี่แจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย
ตาไผตามัน โศกไผโศกมันเด้อนี่
จ้ะ นี่เด้อจ้ะเบิ่งเอาไม่พิมพ์เห็นละ อืม เห็นอีหลี พอดีเห็นเป็นตัวใดอยู่ต้นมะขามจ้ะ
อ๋อเขาเห็นเป็นสองหาเนาะ
แม่นบ่ เอฟ ซี สิเห็นเป็นตัวใดแม่พิมพ์เห็นเป็นสองเก้า
ตาใส่แว่นก็เลยยี่ห้อ
เอาก็ว่าต้นมะขามนี่มีอายุโดนแล้วมันบ่พ่อทิศ
พระอาทิตย์เกิดมาพระอาทิตย์ได้ไปขึ้นกินเลยดิ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแม่นบ่จ้ะ
เป็นเด็กน้อยได้ขึ้นกินเลย
พ่อตู่ที่อันแต่ก่อนเพิ่นเป็นคนรวยเนาะเพิ่นเป็นคนรวย
ประตูผันประตูผันส่วนเออเฮียนเพิ่นอยู่เข้าไปโรงเรียนน่ะนะเพิ่นแพงคือหยังนี่เด้อ
จ้ะ เพิ่นแพงเด้บักขามเพิ่นต้นนี้เพิ่นเป็นคนรวยประจำหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
พอที่เขาโรงเรียนกลับไปซื้อของเฮียนเพิ่นนั่นล่ะซื้ออันอิหยังสมัยได้ซื้อฮ้อนแต่ละสลึงก็ได้จักฮ้อนสลึงหนึงได้จักก้อนนะสมัยนี้
ตอนแม่พิมพ์ไปแม่พิมพ์ก็เลยไปจมปากจมคำโอ้ยจังไดล่ะว่าไปซองซองแล้วไปเห็นตัวเลขอีหลีเอ้า เพราะว่าพอพ่อใหญ่ก็บอกว่าอันต้นบักขามต้นนี้เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนำอยู่เพิ่นว่า
มันมีเพิ่นว่ามีฮอดอันเจ้าจอมอันอิหยังก็เจ้าของที่เพิ่น ย่างออกมาจากในต้นไม้ความบ่ดีต้นมะขามต้นื
อ ม พอเฮาเพิ่นเห็นแม่นบ่พออุทิศ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เว้าให้ฟังนั่นล่ะ
เพิ่นเลยว่ามื้อนั้นแม่พิมพ์ไปอยู่พอว่าเฮาไปขะไปทายแม่ว่าซั่นไปขอลองเบิ่งแม่ว่าซั่น
มันบ่กล้าแล้วไปหน่อยคน
บ่กล้าไปแล้วไปผู้เดียวเนาะกับอัน มื้อนี้ก็เลยไปหลายคนก็เลยไปลองส่องเบิ่งจ้ะก็เลยเห็นอีหลี
เหลี่ยมม่งๆอยู่เนาะ
จ้ะ ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อสองเก้าสองห้านี่ล่ะจ้ะ มักนำ
แต่ว่าแต่ว่างามสองหางามกว่าสองเก่าเด้อแม่พี่
แม่พิมพ์มักสองเก้า
แต่ว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเอาแน่หั่น
เอฟซี ก็เบิ่งนำกันถ่ายมาให้เบิ่งอยู่จ้ะ
อืมทายมาเบิ่ง
ค่ะพาชมบรรยากาศพาไปเยี่ยม ทงหน้าเนาะค่ะเนาะ
คุณยายบ้านบ้านคุณยายฝันแม่น
ฝันคุณยายฝันแม่นคุณยายว่าไปซ่องเบิ่งแม่ว่าซั่นคุณตาว่าไปซ่องเบิ่งแม่ว่าซั่น
นี่ล่ะภูมิเพิ่นว่าภูมิที่แม่นี่ล่ะเพิ่นให้มากก็เป็นจังซี่ล่ะเพิ่นว่า
จ้ะ ภูมิอยู่อันหน้าแม่ดีเด้อ
เฮียนเพิ่นเฮียนกับนาอยู่นำกันเมื่อบรรยากาศของ
มีหอดจอมปลวกมีอีหยังพร้อมอยู่หันก็มีแต่ เตางับเตาหยังแม่เฮาก็ปล่อยลงไว้จ้ะมีแต่อุดมสมบูรณ์เบิด
อืม
จ้ะให้
บ่อึดกินอยู่หั่น
โชคให้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะงวดสิมานี่เนาะพ่ออุทิศเนาะ
ครับ นี่ล่ะวันที่หนึ่งมีนานี่ล่ะหกห้านี่งวดหนึ่งมีนาหกห้านี่
จ้ะ สาธุคันจะมีโชคมีลาภอีหลี ให้ลูกหลานเห็นตัวนี้ก็เห็นชัดเห็นแจ้งก็ขอให้ออกเด้อจ้ะเด้อ นี่ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคช่องแม่พิมพ์พารวยมาขอเด้อจ้ะ ยาตายายอยู่ทงอยู่ทานนี่ล่ะจ้ะเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ใหญ่เจ้าของหน้าเก่าแม่พิมพ์ก็เคยหูจักอยู่เนาะจ้ะเนาะ ต้นบักขามเป็นอายุเป็นพันปีแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่พิมพ์กับผ้ามา เที่ยวมาชม มาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะคุณยายคุณตาอยู่ทงอยู่ทาเนี่ยแหละจ้ะ แม่พิมพ์บัดจังไดเราไปเห็นเลขเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ให้โชคให้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ